ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ได้ชมคลิปนี้นะครับ ผม ธงไทยทองสายนะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคือม่วง
พี่ดีด้วย
ตำบลโนนเมืองอำเภอขามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมานะครับ
อายพี่ดีด้วย
วันนี้ก็ได้รับรถ นะครับนิวฮอลแลนด์นะครับ TT สามจุดห้าศูนย์ นะครับ สี่สิบเก้า แรง จากพี่อ้อยนะครับ พี่อ้อยเป็นเซลล์ที่มาส่งรถให้ผม นะครับ ก็พอดี ผมจะเอา TT สามจุดสี่ศูนย์ นะครับสามสิบเก้าแรงทีนี้พี่อ้อยก็ถามผมว่าจะเอาไปใช้งานอะไร ผมก็บอกว่าเอาไปใช้ไร่อ้อยไร่มันนะครับ ไร่ข้าวโพดนะครับ แล้วก็มีนาข้าวอีกนิดหน่อยนะครับ พี่อ้อยก็เลยแนะนำให้เอา TT สามจุดห้าศูนย์ ซึ่งสี่สิบเก้าแรงนะครับ พอมาไถนะครับ วันนี้ลงมือไถ สองชั่วโมงครึ่งนะครับ โอ้ถูกใจมากครับ ถูกใจมาก
อายพี่ดีด้วย
ครับ เพราะว่าผมชอบที่สุดคือล้อหน้าเขาใหญ่มากครับ เวลาเรา เหยียบเนี่ยเร่งโอ้ได้ดังใจครับ ได้ดังใจ ชอบมากครับ ชอบมาก นะครับ แล้วก็ผมชอบที่สุดคือระบบ draft control นะครับ ที่ทำให้เราไม่ต้อง ไปเลี้ยงหางอยู่ตลอดเวลายกยกขึ้นยกลงนะครับ พอเราปรับตั้งได้แล้วเราก็ปล่อยเลยนะครับ เราใช้สวิตช์ ที่ยกหางวางหางนะครับ สุดยอดครับสุดยอด ขอยอมรับว่ารุ่นนี้ สุดยอดจริง ๆ ครับ ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมท่านต้องได้ลองเอง ท่านถึงจะรู้นะครับ ในความรู้สึกนะครับ ทำงานได้ไวมากครับ ขนาดผมไถ โลสี่นะครับ โอ้เร็วมากครับ สุดยอดเลยครับ
อายพี่ทีด้วยสิ
ครับผม อาพิธีสวัสดีครับก่อน ชอบไหมครับพิธีชอบไหมครับ ชอบมากเยี่ยม
ที่สุดในโลก
ชอบที่สุดเลยครับผม